สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ลุงนันไม่ได้ถ่ายทำลงคลิปเลยนะครับเพราะว่ามาอยู่ พาแฟนมาอยู่โรงพยาบาล สัก10 วันเลยไม่ได้ถ่ายทำคลิปเลย วันนี้ลุงนันก็จะมาเอาคลิปเก่าๆนะตัดต่อเป็นช่วงๆลงให้บรรดา FC ได้รับชมนะครับ วันนี้ก็ มารับชมมาได้เลยนะครับ วันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรก็มาชม เก่าๆนะตัดให้ดูเป็นบางช่วงบางตอนเอามา ลงให้ FC ได้ดูนะครับเพราะไม่ได้ไปถ่ายทำที่ไหนเลยนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้แม่บ้านเราก็ปอกนะฮะ
มันแข็ง
ปอก มะรุมด้วยแล้วแกงวันนี้แม่บ้านไปโชว์ฝีมือเต็มที่เลยครับ แกงมะรุม แม่บ้านสวัสดี FC หน่อยสิคะ สวัสดีค่ะ แม่บ้านวันนี้บอกกันเลย กำลังปอก
ไม่ได้
ร่างกายช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีเนาะ ฝนฟ้าครึ้มนะอากาศก็ไม่ค่อยจะดี ไอก็องกะแอกกะอักไอกันก็คอกแคกแคกเนี่ยนะฮะ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยบรรดา FC ด้วยบางทีเข้าไปในกล้องก็ต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง ปอกมะรุม สวยมากๆครับ มัดลงให้
แจกให้ลูกให้หลานนะไอ้เกดไอ้นัดมัน
ทำแจก
กิน ทำแจกไป
นะแจกลูกแจกหลาน
แจก แจกไปมาไปกิน
แกงส้มผักกาดเขียว FC แกงส้ม อร่อยอร่อยเสร็จแล้วจะมารับประทานกันได้เลยมา วันนี้ไม่ทานข้าวเนาะ ทานแกงดีอีกเช่นเคยครับวันนี้พบกับลุงนัน2 คน 3 แขนช่องประสานเผือกงามนะครับ วันนี้ลุงนันได้ปลา ปลาเขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลากาที่คนเหนือเขาชอบกิน
ดูให้ดูให้ดูได้ปลากา ให้ดู
คนไทยเรียกปลากา แต่คนเหนือคนอีสานเรียกปลาอะไรก็ไม่รู้ที่มันบอกอ่ะที่ได้สักตัวที่ดีปลาเนี่ยปลากาดี
ได้มา1 ตัว
ไปทำมา
โอ้ตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย ประมาณเกือบ2 โลครับ ปลากาคน ภาคกลางเรียกปลากาปลาแม่น้ำแต่คนทางภาคอื่นจะเรียกปลาอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะมีเมนู
เรื่องอะไร
อะไร เดี๋ยวจะมาบอกนะครับสงสัยวันนี้จะมีเมนู ปลาการาดพริกนะครับ ตอนนี้แม่บ้านกำลังตำเครื่องแกงนะครับ เดี๋ยวก็ มาติดตามชมกันได้เลยนะครับเดี๋ยวจะต้อง ทอดให้กรอบ ก่อนแล้วก็ทำพริกราดนะครับ ตอนนี้แม่บ้านกำลัง ตำเครื่องแกงครับ เข้ามารับชมมาได้เลยนะครับ จะไปทอดก่อนนะครับทอดให้นุ่มๆใช้ไฟอ่อนๆ วันนี้เราก็ทำการทอดปลาก่อน แล้วจะทำการ <coughs> เอามา ชูชี ใช้ไฟอ่อนๆครับ
อืม เยี่ยมมาก เด็กนะครับ
สุดท้ายท้ายสุดก็ ใส่พวก เครื่องสมุนไพรลงไปเลย
กินไหมล่ะ
กะเพราพริก
กินหรือยัง
กินแล้วครับ สุดยอดครับ วันนี้มีเมนูสุดยอด แกงปลา ผัดเผ็ด ปลากา ผัดพริกนะฮะวันนี้ สูตร ลุงนันนะครับ สูตรลุงนัน วันนี้ก็ ใกล้เสร็จเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถาดเลยครับ อ้าวก็เสร็จแล้วครับมาราดกันเลย ราดพริกกันเลย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้า ออกจากโรงพยาบาลแล้วจะถ่ายทำใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณมากครับไม่มีอะไรที่จะ พูดแล้วนะเพราะยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ไม่ได้จะ เดี๋ยวตัดต่อคลิปเก่าๆ เอามาดาไปดา FC ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบนะครับบ๊ายบายครับ